คุณมนัสโกศลซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคแรงงานสร้างชาติค่ะอดีตตัวแทนของภาคแรงงานที่เข้ามามีบทบาทสำคัญกับกลไกไตรภาคีของกระทรวงแรงงานในหลายยุคหลายสมัยหลายรัฐบาลด้วยนะคะมีประสบการณ์ในการทำงานในฐานะของผู้นำแรงงานมาไม่น้อยกว่า 40 ปีแล้วค่ะพยายามต่อสู้เรียกร้องเพื่อสิทธิของผู้ใช้แรงงานทั้งเรื่องของสวัสดิการค่าจ้างและการยกระดับประกันสังคมให้ครอบคลุมผู้ใช้แรงงานมากขึ้นวันนี้เขาก้าวเข้ามาสู่เส้นทางการเมืองประกาศตัวเป็นพรรคการเมืองทางเลือกนะคะที่รู้และเข้าใจปัญหาแรงงานอย่างแท้จริงหวังกันไว้เล็กๆนะคะว่าจะเป็นโอกาสให้เขาเข้ามาทำงานเพื่อพี่น้องแรงงานในสภาลองทำความรู้จักกับพรรคแรงงานสร้างชาติของคุณมนัสโกศลกันค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนพี่น้องผู้ใช้แรงงานกับผมนายมนัสโกศลหัวหน้าพรรคแรงงานสร้างชาติการจ้างงานต้องเป็นธรรมสวัสดิการต้องมั่นคง ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับการจ้างงานไม่เป็นธรรมมากนัก จะเป็นลูกจ้างภาคเอกชนในระบบนอกระบบแม้กระทั่งลูกจ้างในส่วนภาครัฐ หน่วยงานของรัฐต่างๆก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะปัจจุบันนี้ลูกจ้างเหมาบริการภาครัฐมีถึง 500,000 คน ไม่มีสวัสดิการไม่มีระบบประกันสังคม ไม่มีกองทุนทดแทน เวลาเกษียณอายุ 60 ปีก็ไม่มีเงินบำเหน็จบำนาญเหมือนกับข้าราชการ ดังนั้นพรรคแรงงานสร้างชาติเรามองว่าเราจะเข้ามาแก้ไขตรงนี้แหละครับ ถ้าเราได้รับการเลือกตั้ง เราก็จะบรรจุ ลูกจ้างเหมาบริการ เป็นพนักงานราชการทันทีครับ จุดขายของเราตอนนี้ก็คือผู้ประกันตนมาตรา 40 ให้เหลือช่องทางเดียว ปัจจุบันนี้มาตรา 40 เรามี 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 เราจ่าย 70 บาทรัฐบาลให้ 30 ช่องทางที่ 2 เราจ่าย 100 รัฐบาลให้ 50 บาท ช่องทางที่ 3 เราจ่าย 300 รัฐบาลให้ 150 บาท แต่ในเมื่อเจ็บป่วยเนี่ย นะครับสวัสดิการเหล่านี้ไม่มีเลยต้องไปใช้สปสช.บัตร 30 บาทรักษาทุกโรค พรรคแรงงานสร้างชาติเรามองว่า มันไม่เป็นธรรมนะฮะรัฐบาลจ่ายตัวนี้230 บาท เรามองว่าทำอย่างไรให้มาตรา 40 เนี่ยประกอบอาชีพอิสระมีสวัสดิการประกันสังคมเหมือนกับอยู่ในรั้วโรงงานคือมาตรา 33 ได้รับ 7 กรณี ผมคิดว่าทำได้เพราะจะมีงบก้อนหนึ่งนะอยู่อีกกองทุนหนึ่ง เราอุบไตไว้นะฮะแต่เราเขียนนโยบายส่งกกต.แล้ว เราสามารถเอางบก้อนนี้นำมาใช้ มันร่วมจ่ายกับรัฐบาลที่อยู่230 บาทมาอีกสัก400 บาท นะครับผู้ประกันตนจ่ายเพิ่มอีก100หนึ่งก็ประมาณ700 บาทเราก็ได้ทั้งหมด7กรณี ถ้าเกิดลูกจ้างประกอบอาชีพอิสระมาตรา40เกิดเจ็บป่วยนอนติดเตียงไม่มีรายได้เราก็จะมีค่าทดแทนการขาดรายได้ให้เขาอันนี้เราจะจุดประกายว่าประกันสังคมทั่วหน้า จะดูแลคนทั้งหมด38 ล้านคนได้เลยอีกประเด็นหนึ่งที่เราไปพบปะพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่กินค่าแรงขั้นต่ำมีหลายคนถามผมนะครับว่าพรรคแรงงานสร้างชาติทำไมไม่กำหนดค่าแรงขั้นต่ำเป็นรายวันเหมือนกับพรรคอื่นพรรคแรงงานสร้างชาติเรามองว่าค่าจ้างขั้นต่ำ ขอให้เป็นค่าจ้างแรกเข้า แล้วก็มีโครงสร้างค่าจ้างประจำปี แต่ค่าจ้างขั้นต่ำของเราขอให้ขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อ GDP ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์บวกเข้าไปเลยก็จะเข้าไปในระบบออโต้นะครับในเพียงแต่ว่าเราไปผ่านคณะไตรภาคีแล้วก็เป็นค่าจ้างแรกเข้าแล้วเราก็จะออกระเบียบ นะครับในเชิงกฎหมายให้นายจ้างสถานประกอบการมีระบบโครงสร้างค่าจ้างประจำปีอันนี้คือส่วนที่โดนใจพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่เราขับเคลื่อนนโยบายนี้อยู่ ในอนาคต นะครับหลังเลือกตั้งไปแล้วจะได้ไม่ได้ อีกประเด็นหนึ่งพรรคแรงงานสร้างชาติก็จะเป็นสถาบันทางการเมืองให้กับพี่น้องประชาชน จะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่ได้ร่วมรัฐบาลเราก็ทำงาน เหมือนกับผมเป็นผู้นำแรงงานมา 43 ปี ผมแก้ไขกฎหมายคุ้มครองแรงงานเรื่อง 400 วันนะครับผมก็แก้ประกันสังคมผมก็เข้าไปแก้ไปผลักดันในเรื่องของส่งเสริมสุขภาพอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำมาก่อนที่จะตั้งพรรคแรงงานสร้างชาติเพราะเราทำมาแล้ว 43 ปี ทำแล้วมันไม่ได้ดั่งใจรัฐบาลมาจะเป็นภาคีธิปไตยรัฐประหารมาก็ทำไม่ได้ดั่งใจเราตอนนี้พรรคแรงงานสร้างชาติเกิดแล้ว พร้อมที่จะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้อง แรงงานทุกสาขาอาชีพถ้ารักพรรคแรงงานสร้างชาติคิดว่าพรรคนี้จะเป็นตัวแทนท่านได้คิดว่าสิ่งที่ผมพูดมาเป็นนโยบายจับต้องได้นะครับก็โปรดเลือกพรรคแรงงานสร้างชาติครับเบอร์ 8 ทั่วประเทศ